สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้เจ๊ตาก็จะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ นี่จะเป็นประวัติของคุณยายใจดีเด้อค่ะ คุณยายใจดี เพิ่นเข้าทั้งวิ่งรูดเด่นเน้นเจาะเนาะค่ะ แล้วก็แบบบ่ได้กลับ ประวัติของคุณยายใจดี มีเอฟซีตามบ่เนาะค่ะ มีไผตามบ่ นี่ก็จะเป็นวันที่ 23 ค่ะ เข้าทั้งบนทั้งล่างของคุณยายใจดีค่ะ เอาให้เบิ่งประวัติจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ นี่คุณยายใจดี แต่เผื่อมีเอฟซีตาม ชอบก็จัดเนาะค่ะ พิจารณาเบิ่ง นี่จะเป็นวันที่ 26 ค่ะ ของเพิ่นบ่ทันหลุด สองงวด สามงวดติดค่ะ สามงวดติด ของคุณยายใจดีเนาะ แนวทางใหม่ได้มาแล้วค่ะ แนวทางใหม่ของคุณยายใจดี มีเอฟซีถ้าเพิ่นตามเนาะค่ะ ของคุณยายใจดี 46 ตรงๆ เนาะ แบบบ่ได้กลับก็ดีใจนำเนาะ แล้วก็สายวิ่งสายรูดเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณคุณยายใจดีค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ มาเบิ่งตัวใหม่วันที่ 28 ของเพิ่นค่ะ ของคุณยายใจดี วันที่ 28 วิ่งรูดเพิ่นมี 3 กับ 2 ค่ะ 3 กับ 2 สองตัวหกหาง 32 31 30 24 25 26 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 33 กับ 22 สามตัวสามหาง 324 231 326 ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ไผจะไปต่อกับคุณยายใจดีเนาะ แคปหน้าจอค่ะ นี่จะเป็นเด่นเน้นเจาะเนาะค่ะ เด่นเน้นเจาะ สรุปเด่นเน้นเจาะของเพิ่นค่ะ 3 3 เด่น 3 เน้นไปที่ 32 24 26 สามตัวสองหางค่ะ 324 326 วันที่ 28 2 ทุ่มครึ่งค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับคุณยายใจดีเนาะค่ะ แคปหน้าจอสรุปเด่นเน้นเจาะหน่อยๆ เอฟซีเลือกเอาเนาะค่ะ ชอบอันใดก็จัดเนาะ ชอบแบบเต็มแบบเน้นแบบเจาะ ชอบแบบใดจัดแบบนั้นค่ะ เอาที่เราชอบ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะ นี่จะเป็นของตาบรรทัดค่ะ ตาบรรทัดก็ยังบ่หลุดเด้อค่ะ ตาบรรทัดก็ยังมาอยู่เนาะ มาอยู่ค่ะ สองตัวมาหนึ่งตัว ตาบรรทัด สองตัวมาหนึ่งตัวค่ะ แนวทางใหม่เพิ่นก็ให้มาแล้วค่ะ ของตาบรรทัด เข้าไปหนึ่งเนาะค่ะ วิ่งรูดทั้งบนทั้งล่างเนาะ เอฟซีตาบรรทัดเป็นจั่งใดเนาะ มีไผตามบ่เนาะ กราบขอบบุญขอบคุณตาบรรทัดเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เอามาเบิ่งวันที่ 28 ของเพิ่นค่ะ ลาวพัฒนาวิ่งรูด 7 กับ 2 สองตัวหกหาง 72 73 74 26 25 24 เบิ้ลก็จะมี 77 กับ 22 ค่ะ สามตัวสามหาง 726 274 724 ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ สูตรเต็มของเพิ่น ของตาบรรทัดเนาะ ของตาบรรทัด นี่จะเป็นสรุปเด่นเน้นเจาะค่ะ แต่เพิ่นตัดมาบ่ถืกเนาะ หลุดอยู่ค่ะ อันของสรุปเด่นเน้นเจาะเพิ่น เด่นมาบ่เข้าเนาะ เด่นไม่เข้าเนาะค่ะ บ่เข้า นี่ค่ะ วันที่ 26 ประวัติของสรุปเด่นเน้นเจาะของตาบรรทัดเนาะค่ะ หลุดไป นี่เป็นแนวทางใหม่วันที่ 28 ค่ะ ไปลุ้นกันต่อเนาะ มื้อใหม่วันใหม่เฮาก็ไปใหม่เนาะค่ะ เป็นวันพุธที่ 28 ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ไผจะไปต่อกับตาบรรทัดเนาะ สรุปเด่นเน้นเจาะเน้นที่ 2 ค่ะ เด่นที่ 2 เน้นที่ 72 26 24 เจาะที่ 726 724 แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปตามต่อกับตาบรรทัด แคปหน้าจอ ไผจะไปต่อ กราบขอบบุญขอบคุณตาบรรทัดค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เอาแคปหน้าจอ ไปต่อค่ะ ไปต่อเป็นของใคร ตาบรรทัด ไปต่อค่ะ มันจะเป็นของเจ๊อุ๋ยเนาะค่ะ วันที่ 26 เพิ่นก็เข้าไปเนาะ เป็นโตกลับเนาะค่ะ เป็น 21 เป็น 12 เนาะ แต่ว่าวิ่งรูดเพิ่นเข้าไปทั้ง 4 ทั้ง 1 เนาะค่ะ วิ่งรูดเพิ่นเข้าไปอยู่ จับมือกันมาอยู่ เอฟซีเจ๊อุ๋ยเป็นจั่งใดน้อค่ะ มีไผตามบ่ มีไผได้ไผหมานบ่ค่ะ มีไผโชคดีนำเจ๊อุ๋ยบ่ ไผได้ก็ดีใจนำเนาะค่ะ มีไผได้บ่น้อ ได้ก็คอมเมนต์มาแหน่เด้อ ถ้ามีผู้ใดชอบแนวทางของเจ๊อุ๋ยก็บอกมาเนาะค่ะ ชอบแนวทางของเพิ่น ให้ลงให้ตอนใดมื้อใดเนาะค่ะ แต่ว่าคันแนวทางมาเจ๊ตาก็พยายามลงจัดไปล่ะค่ะ คันเพิ่นส่งมาให้เนาะ ก็บ่อยากช้าเนาะค่ะ ตามนั้นเนาะ เอาตามต่อเนาะค่ะ นี่ประวัติของเพิ่น ตามต่อค่ะ เจ๊อุ๋ย ตามต่อวันที่ 28 เจ๊อุ๋ยลาวพัฒนา วิ่งรูดเพิ่นให้มา 9 กับ 2 ค่ะ 9 กับ 2 งวดนี้เพิ่นให้มาหกตัวเด้อค่ะพี่น้อง 92 93 94 24 23 21 เบิ้ลก็จะมี 99 กับ 22 สามตัวสามหาง 924 921 294 ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับเจ๊อุ๋ย แคปหน้าจอค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ พิจารณา เลขก็มีเข้ามีหลุด คันหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้อง ขออภัยเอฟซีทุกคนทุกท่านเนาะ เป็นเพียงแนวทางค่ะ มาเบิ่งสูตรสรุปเพิ่นเนาะค่ะ สรุปเพิ่นเด่นออกมากะ เข้าอยู่เนาะค่ะ เข้า 4 ของเจ๊อุ๋ย บ่หลุดค่ะ ไม่หลุด วิ่งรูดสรุปเนาะ วิ่งรูดเด่น 4 เนาะค่ะ ไม่หลุดเข้าไป วันที่ 26 นี่โตใหม่เพิ่นให้มาแล้วค่ะ ของเจ๊อุ๋ย มาตามกันต่อเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเจ๊อุ๋ยเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ เพิ่นก็มาวางสม่ำเสมอเนาะค่ะ เอาเจ๊อุ๋ย สรุปเด่น เด่นที่ 2 ค่ะ เน้นที่ 92 24 21 เจาะที่ 924 921 ค่ะ เอา ไผชอบก็จัดเด้อค่ะ ไปต่อก็แคปหน้าจอ ไผจะไปลาวพัฒนารุ่น 2 ทุ่มครึ่ง วันที่ 28 เนาะค่ะ เป็นวันพุธที่ 28 2 ทุ่มครึ่ง แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเจ๊อุ๋ยเนาะ แคปหน้าจอ คลิปนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เนาะ กราบขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะ แล้วก็ขอให้โชคดีวันที่ 28 2 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะ ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาก็ขอให้มีชัยเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ